บริษัทปตท.จำกัดมหาชน เป็นรัฐวิสาหกิจที่มีกระทรวงการคลังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ เป็นบริษัทมหาชนที่มีมูลค่าสูงสุดในตลาดหลักทรัพย์ โดยตัวเลขล่าสุดมีมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดสูงถึง 951,147 ล้านบาท และมีผลประกอบการในแต่ละปีมหาศาล โดยปีที่ผ่านมากำไรสูงถึงกว่า 100,000 ล้านบาท ซึ่งเป็นกำไรที่เกิดขึ้นบนข้อกังขาที่ว่าเป็นเพราะผลประโยชน์ที่รัฐบาลมอบให้ด้วยการผูกขาดและมีอำนาจเหนือตลาดกลไกพลังงานของไทยอย่างเบ็ดเสร็จ ตั้งแต่การจัดหาก๊าซ LNG จากต่างประเทศ การขุดเจาะ สำรวจปิโตรเลียม การขนส่งก๊าซทางระบบท่อ กิจการโรงแยกก๊าซ กิจการโรงกลั่นน้ำมัน และสถานีบริการก๊าซ NGV ดังนั้นทุกครั้งที่มีการขึ้นราคาพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน LPG ก๊าซหุงต้มก็จะมีคำถามที่ไม่เคยได้คำตอบส่งไปยังปตท.เสมอว่าเหตุใดประเทศไทยจึงใช้พลังงานในราคาที่ดูเหมือนว่าแพงเกินจริง โครงสร้างราคาน้ำมันของไทยเริ่มจากราคาหน้าโรงกลั่นบวกภาษี4ต่อได้แก่ ภาษีสรรพสามิต ภาษีเทศบาล ภาษีมูลค่าเพิ่มที่เก็บจากราคาขายส่ง และภาษีมูลค่าเพิ่มที่เก็บจากค่าการตลาด บวกเงินส่งเข้า2กองทุนได้แก่กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง และกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน บวกราคาขายส่งหน้าโรงกลั่น และบวกค่าการตลาดผู้ค้าน้ำมัน จนไปสิ้นสุดที่ราคาขายปลีกหน้าปั๊ม จากโครงสร้างราคาน้ำมันทำให้เห็นว่า คนไทยมีโอกาสใช้พลังงานในราคาต่ำกว่านี้ได้หรือไม่ หากราคาพลังงานไม่ถูกผูกขาดโดยหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง ซึ่งที่ผ่านมาปตท.ก็จะออกมาแบ่งรับแบ่งสู้ว่าไม่ได้ผูกขาดและกำหนดราคาพลังงานไทยแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการที่รัฐบาลซึ่งถือเป็นฝ่ายบริหารหลักของปตท.และดูแลเสถียรภาพพลังงานในประเทศ ผ่านกลไกที่เรียกว่าคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ หรือกพช.มีบทบาทในการแทรกแซงตลาดและกำกับดูแลทุกกิจการที่ปตท.มีอำนาจผูกขาดอยู่ รวมถึงผลประโยชน์ทับซ้อนของผู้ถือหุ้นที่มีบุคคลในแวดวงการเมืองและผู้บริหารในปตท.เองก็ทำให้การกำหนดนโยบายการบริหารงานของปตท.ถูกฉาบทาด้วยสีเทาในสายตาประชาชนทั่วไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการชน
ชนทุกปัญหากับสามารถนะครับ
ทุกปัญหากับสามารถวันนี้วันทำงานวันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับวันศุกร์แต่เข้าใจว่าคงจะไม่ศุกร์ไม่ใช่วันศุกร์แห่งชาติแล้วก็ไม่ใช่วันที่หลายต่อหลายคนมีความสุขเพราะว่ามันอยู่ช่วงปลายปลายเดือนเงินดงเงินเดือนก็ยังไม่ออกสตุ้งสตังในกระเป๋าเนี่ยเข้าใจว่าส่วนหนึ่งก็หมดไปตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมานะ
ครับ หลายคนก็บอกว่าทำงานได้ 2-3 วันก็หยุดอีกแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมเข้าใจว่าเมื่อกี้นี้เข้าใจว่ามาแล้วจะไม่เจอพี่คุณประจักษ์นะ
ครับเพราะว่า นั่นเหรอฮะทำไมฮะ
เข้าใจว่าจะบินไปฮ่องกงหรือไปไหน
อ๋อเหรอฮะว่าจะไปอยู่ฮะว่าจะไปอยู่เดี๋ยวนี้กำลังหาตัว
ไป Happy Birth Happy Happy Birth Happy Birth
ครับวันนี้ปรากฏว่าข่าวคราวใหญ่ที่เป็นประเด็นที่มีการพูดถึงกันทั้งประเทศรวมทั้งในต่างประเทศด้วยนะฮะ
ครับ
ก็คือการจัดงานวันคล้ายวันเกิดนะครับปีที่ 64ของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะครับกำลังจะก้าวย่างเข้าสู่ปีที่
ของคุณทักษิณชินวัตรนะครับ
65
เดี๋ยวค่อยมาไล่เรียงนะคุณประจักษ์นะครับเข้าประเด็นก่อนนิดนึงนะฮะว่าก็รายการชนทุกปัญหาก็สามารถแน่นอนนะว่าทุกวันมาด้วยประเด็นที่ทุกท่านจะได้มีโอกาสมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นนะครับนี่จะใกล้วันที่1สิงหาคมนะแต่ว่าถัดจากวันที่1สิงหาคมไปอีกเดือนหนึ่งนะ
ครับ
เข้าใจว่าตอนนั้นรัฐบาลชุดนี้ คงยังอยู่มั้งถ้าไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ฮะ
ถ้าว่าในเดือนสิงหาคมไม่เกิดอะไรขึ้นนะรัฐบาลชุดนี้ยังอยู่นะครับแล้วก็นโยบายสำคัญที่กำลังเดินหน้าอยู่นี่นะก็คือการที่จะขึ้นนะครับก๊าซ
ยังอยู่
LPG นี่นะเป็นอีก50 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับหมายถึงว่าตอนนี้18 บาทนี่เฉพาะครัวเรือนนะ18 บาท 50 สตางค์ก็จะขึ้นเป็น19 บาทและจะขึ้นเดือนละ50 สตางค์นี่ต่อเนื่องไปจนถึง24 บาท 50 สตางค์นะต้นทุนที่เขาวางไว้นะครับก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าต้นทุนนี้มันไปยังไงมายังไงกันแน่แล้วอ้างอิงราคาที่ไหนอย่างไรนะครับเพราะก๊าซธรรมชาติเปิดที่ปากหลุมก็อยู่ในประเทศไทยนะส่วนใหญ่นี่นะครับนะแล้วใครเป็นคนกำหนดราคาหรืออะไรทั้งหมดนี้นะครับใครขาดทุนใครกำไรนะครับ ก็เลยจะถามท่านผู้ชมนะฮะวันนี้ขึ้นราคา LPG รัฐบาลปตท.ประชาชนใครได้หรือใครเสียประโยชน์นะครับนะนี่เป็นคำถามที่เข้าใจว่าหลายท่านก็คงจะต้องรอรับแหละนะฮะเพราะว่าทุกคนที่บ้านทุกบ้านน่าจะมีแก๊สนะครับนะท่านผู้ชมท่านคุณประจักษ์ครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ก็แน่นอนนะถ้าขึ้นไปนี่ก็รับผลกระทบแน่นอนถ้าตามบ้านเรือนอาจจะไม่กระทบเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเป็นร้านค้าแผงลอยพ่อค้าแม่ค้าที่ขายข้าวแกงขายข้าวอาหารตามสั่งอะไรประมาณนี้นะ
ครับ
มันจะส่งผลให้ต้องขึ้นราคาข้าว อีกหรือเปล่านะครับนะ
ครับแต่ว่าเขาก็มีมาตรการช่วยเหลือนะกลุ่มผู้มี
ส่ง SMS แล้ว
รายได้น้อยเนี่ยเขามีแนวทางในการที่ช่วยเหลือ2กลุ่มไงก็คือLPG
ครับ
ในภาคครัวเรือนเนี่ยก็จะยัง
ครับ
ได้รับการช่วยเหลือในราคากิโลกรัมละ 18 บาท 13 สตางค์
ครับ
แบ่งเป็น 2 กลุ่มนะครับก็คือกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 90 หน่วย ที่มีอยู่ประมาณ 7 ล้าน6แสนครัวเรือน อันนี้จะได้รับการช่วยเหลือให้ซื้อแก๊ส LPG ตามการใช้จริงนะครับแต่ว่าไม่เกิน18
ครับ
กิโลกรัมต่อ 3 เดือนนะฮะนี่กลุ่มที่ 1 ส่วนกลุ่ม ร้านค้าหาบเร่แผงลอยนะครับที่มีอยู่ประมาณ 160,000 ราย จะได้รับการช่วยเหลือตามการใช้จริง แต่ว่าไม่เกิน 150 กิโลกรัมต่อเดือน อันนี้คือมาตรการที่กระทรวงพลังงานโดยคุณพงศักดิ์รักตพงศ์ไพศาลหรือว่าเฮียเพ้งเนี่ยออกมาแจกแจงนะครับวันก่อนก็ไปชี้แจงต่อกรรมาธิการด้วยนะครับแล้วก็พยายามที่จะพูดถึงแนวทางในการที่จะช่วยเหลือ
ครับ
2 กลุ่มนะฮะก็คือกลุ่มประชาชนทั่วไปที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 90 หน่วย7 ล้าน6แสนครัวเรือน กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มหาบเร่ร้านค้าแผงลอยนะครับ 160,000 รายจะได้รับการช่วยเหลือไม่เกิน 150 กิโลกรัมต่อเดือนในราคากิโลกรัมละ 18 บาท 13 สตางค์นะครับ
ครับนะก็มาตรการก็บอกว่าต้องส่ง SMS ไป2 ครั้งนะเพื่อยืนยันมาตรการอะไรประมาณนี้มีการคำนวณบอกว่า
ครับ
ผลประโยชน์ที่จะได้ก็คือ7 บาทได้ส่วนลดนะฮะก็แต่ว่า SMS
ก็จะเป็นการประสานทำงานร่วมกันระหว่างเจ้าของร้านซึ่งเป็นผู้สูงวัยกับเด็กๆยุคสมัยใหม่เพราะว่าเวลา
ครับ SMS ก็6 บาทไปแล้ว2 ครั้งนี่นะแล้วได้ส่วนลดไป7
นั่นนะฮะพวก
บาทถามว่าจะส่งไปเพื่ออะไรก็ไม่ทราบอะไรประมาณนี้นะ
ครับ ไม่รู้ฮะ คือจะให้ผู้หลักผู้ใหญ่มากดเนี่ยตัวมันเล็กเกินไปต้องเอาสายเด็กๆเนี่ยอันนี้ก็อาจจะมีแนวนโยบายในการส่งเสริมความสมานฉันท์ในครอบครัวนะ
ครับ อาจจะเป็นนโยบายที่
ให้ลูกๆหลานๆมาช่วยหน่อยมาช่วยอากงมาช่วยอาแปะหน่อยมาช่วยพ่อแม่หน่อยอะไรก็ว่ากันไปนะ
บางคนที่เกียจรำคาญว่า7 บาทไม่เอาก็ได้วะอะไรประมาณนี้นะครับนะนี่ก็เป็นประเด็นนะครับนะ
เอาเถอะเพราะเขาอุตส่าห์ มีแนวทางช่องทางเอาไว้ให้ฮะ
ครับประเด็นที่คุณประจักษ์จั่วหัวไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับนะเปิดใจ
ครับ
64 ปี 7 ปีที่ต้องระหกระเหินนะครับคุณทักษิณวันนี้ วิดีโอลิงก์ไม่ได้วิดีโอลิงก์นะเป็น VTR นะผ่านทาง Facebook โอ๊กผ่านทองแท้ชินวัตรนะตอนนี้โปรโมทน่าดูนะ ไอ้ Facebook อันนี้นะครับนะ
ครับ
ก็เป็นคลิปวิดีโอที่คุณทักษิณเปิดใจนะครับเปิดใจคุณพ่อผมเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิด 64 ปีนะนี่คุณโอ๊กจ่อหัวไว้นะไม่ใช่พ่อผมนะไม่ใช่หมายถึงผมนะครับบอกว่า
ครับ
64 ปีนะตอนไปนี่ 57 นะครับตอนปฏิวัติตอน 57 ไป 58 อยู่เมืองนอก 59 ก็กลับมาสั้นๆแล้วก็นึกลางสังหรณ์คุณทักษิณบอกว่า 60 ปีนี้อาจจะไม่ได้อยู่เมืองไทยอะไรประมาณนี้นะ ก็ประเด็นสำคัญก็คืออยากให้ ทุกฝ่ายสมานฉันท์ลืมความขัดแย้งลืมอภัยกันอะไรประมาณนี้นะครับนะ
ครับ ก็เป็น
ไปฟังเสียงสั้นๆดีไหม
ครับครับลองฟังเสียงสั้นๆดูฮะ
ที่จะให้ผมได้กลับมา รับใช้พี่น้องกัน ก็เป็นจำนวนมากหลายวัด ผมก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยครับที่ไม่ลืมแล้วก็เอาบุญมาฝากผมเพื่อให้ผมได้มีโอกาสได้กลับบ้าน ไปอยู่กับครอบครัว7 ปี แห่งความระหกระเหิน ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีก็คือได้เรียนรู้เยอะ ได้เห็นเยอะ เห็นแล้วก็อดคิดถึงเมืองไทยไม่ได้ แต่ว่าไอ้สิ่งที่รับรู้มาเยอะมาก ก็เดี๋ยวจะค่อยๆเขียนเพิ่มไป ก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวกลับไปดูไบก็เลยคิดว่าจะมีเวลาเขียน Facebook เล่าให้ท่านฟังว่าไปเห็นอะไรมาบ้าง เพื่อให้พี่น้องทั้งชอบผมและไม่ชอบผม แต่ว่าชอบความรู้เนี่ยเขาเข้ามาได้ สิ่งที่แย่ของการมาอยู่เมืองนอกก็คือว่าการคิดถึงครอบครัว เราเคยอยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา วันนี้ก็ เวลาวันเกิดทีก็ลูกก็แวะมา เขาพยายามไม่มาพร้อมกัน เพราะเขากลัวว่ากลับไปแล้วพ่อจะแย่ ก็ผัดกันมา เราสึกว่าจะได้ไม่ห่างผัดกัน เพราะทุกคนก็มีภารกิจ ทุกคนก็มีงานการ ทุกคนก็ต้องอยู่กับแม่เป็นเพื่อน
ก็คล้ายกับพยายามที่จะโพลำพันระดับหนึ่งนะว่าเหงาคิดถึงบ้านนะบางครั้งก็พยายามจะไม่เหงาต้องทำภารกิจเยอะแยะนะครับ
ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียสำหรับการละเห็ดละเหินอยู่ในต่างประเทศถึง7 ปีนะครับ
ครับแล้วก็พยายามที่จะอธิบายบอกว่านี่ดูไบก็กลายเป็นอาหารไทยไปแล้วนะเพราะใครไปก็เอาของจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ไปฝากนะเพราะนั้นก็เป็นแหล่งอาหารประเทศไทยอยู่ที่นั่นนะครับแล้วก็ตบท้ายว่าอยากจะเห็นความสมัครสมานสามัคคีกันอะไรให้อภัยกันอะไรประมาณนี้นะครับนะ
ครับในคลิปของพานทองแท้นี่ยังพูดถึงตรงนี้ด้วยนะฮะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พานทองแท้เขาโพสต์ข้อความเข้าไปเขาบอกว่าโอ๊กจำได้ว่าผู้ที่ทำการปฏิวัติได้เคยเรียกอดีตคนสนิทของพ่อที่ผันตัวเองไปช่วยฝ่ายตรงข้ามไปถามว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่ที่จะให้ประชาชนลืมทักษิณเขาตอบว่าไม่เกิน6 เดือน แต่ว่าจนบัดนี้7 ปีแล้วคนที่ยังรักก็ยังรักและก็อยากให้คุณทักษิณกลับบ้านนะฮะนี่ในส่วนหนึ่งนะครับสำหรับ ข้อความนะครับที่โพสต์ผ่านทางเว็บไซต์ส่วนตัวของพานทองแท้ชินวัตรนะฮะเอาละนี่ก็คือเรื่องหนึ่งนะครับที่
ครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้หลังจากที่มีคนเดินทางไปเยอะฮะวันนี้เข้าใจว่าทั้งแหนมทั้งไส้อั่วทั้ง
อ๋อทั้งเครื่องบิน ครับ
ข้าวซอยน้ำเงี้ยวฮะ
ไปอยู่ที่ฮ่องกงกันหมดแล้วนะ
ก็คงจะไปนู่นฮะไม่แน่ใจว่ายังอยู่ที่จีนหรือเปล่านะครับบอกจะกลับมาฮ่องกงนะ
เห็นว่าไปฮ่องกงนะเห็นว่าเที่ยวบินหลายเที่ยวนะก็ไปบรรดาสสไปกันเยอะทีเดียวนะก็ทักษิณ
ครับ ก็คงจะอิ่มแล้วอาหารวันนี้
คุณ
แต่ว่าในบ้านเราเนี่ยก็
ทักษิณมีบ้านที่ฮ่องกงอย่าลืมนะเคยซื้อบ้านไว้ที่ฮ่องกงนะครับนะ
เหรอฮะ อ๋อแต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยก็มีการจัดงานโดยแนวร่วมของนปช.กลุ่มคนเสื้อแดงจัดงานวันคล้ายวันเกิดครบรอบปีที่64 ให้
คนก็แซวกันว่าเขียน Happy
เหรอ
Birthday
อ๋อเหรอฮะ
วันเกิดนกอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ
อ๋อนั่นนะสิฮะก็โดยเฉพาะยิ่งวัดแก้วฟ้าใช่ไหมฮะที่ในกรุงเทพมหานครก็มีคุณเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีช่วยศึกษาก็ไปเป็นประธานด้วยส่วนจังหวัดอื่นๆก็มีการจัดกันโดยทั่วถึงเลยฮะโดยทั่วหน้าเลยนะฮะ
ครับ ครับ
อ่ะนี่ก็เป็น
ครับอ่ะ
เรื่องที่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้เป็นข่าวสำคัญข่าวหนึ่งครับกลับมาประเด็นของเราคุณ สมพร
ขึ้นราคา LPG นะรัฐบาลปตทประชาชนใครได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์นะครับไปท่านแรกนะฮะคุณรสนาโตศิตระกูลประธานคณะอนุกรรมาธิการเสริมสร้างธรรมาภิบาลด้านพลังงานของวุฒิสภานะครับสวัสดีคุณรสนาครับ
ครับสวัสดีครับคุณรสนาครับ
สวัสดีค่ะ คุณสมพรคุณประจักษ์นะ
ครับ
เจอกันอีกรอบหนึ่งแล้วนะฮะ
คะ
ถามกันตรงๆคุณรสนา
ค่ะ
วันที่หนึ่งเนี่ย
ตามประเด็นที่เราตั้งไว้นี่แหละ
วันที่หนึ่งนี่จะมีเลื่อนอีกไหมเพราะว่าหลายรอบหลายครั้งก็มีการที่จะประกาศจะขึ้นราคาแต่สุดท้ายก็มีการเลื่อนออกไปว่ามีการชุมนุมประท้วงของกลุ่ม ผู้ใช้โน่นนี่นั่นนะฮะคราวนี้คิดว่าจะราบรื่นไหมคุณรสนา
ค่ะ <laughs> ทีนี้คิดว่าประเด็นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยอยากให้
ครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีทบทวนนะคะ ที่จริงดิฉันเองก็ทำจดหมายไปถึงท่าน แต่ว่าท่านก็มอบหมายให้กับ ทางท่าน ส่งไปทางท่านรัฐมนตรีกระทรวงพลังงาน แต่ว่าก็ยังไม่ได้ตอบคำถามนะคะว่าที่จริงแล้วเนี่ย
คุณพงศักดิ์ใช่ไหมฮะ
เรื่องของก๊าซหุงต้ม ถ้าเราไปขึ้นราคาก๊าซหุงต้ม มันจะกระทบกับ ค่าครองชีพทั้งหมด ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่ว่าจะไปชดเชยให้กับ คนจนที่เขาเป็นคนมีรายได้น้อย 35.5 ล้านครัวเรือนนะคะ
อืม
มันหมายถึงว่าเมื่อราคาขึ้นปุ๊บเนี่ย ค่าอาหารข้าวแกงต่างๆ ค่ารถค่าครองชีพทุกอย่างเนี่ยขึ้นหมด คนที่ไม่ได้หุงหาอาหารไม่ได้รับการ ลดหย่อนอะไรเนี่ย หรือถึงแม้ได้รับการลดหย่อน แต่ว่าก็ต้องรับกับ ภาวะค่าครองชีพที่เพิ่มสูงขึ้น ซึ่งในเวลานี้เนี่ยคนก็บ่นกันเยอะมากเลยว่าข้าวของแพงไปหมด
อืม
ในขณะที่รายได้เนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นนี่ก็คิดว่าไอ้ตรงจุดนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ขัดแย้งกับการที่รัฐบาลหาเสียง
ครับ
ที่ว่าจะกระชากค่าครองชีพลง จะยกเลิกกองทุนน้ำมันอะไรเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นนิ้งคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลมีทางแก้ไข ก็เคยเสนอไปว่าทำไมไม่ให้ปิโตรเคมีเนี่ยซื้อราคาตลาดโลกไป เพราะว่าเวลานี้เนี่ยการที่เขาให้ปิโตรเคมีไปซื้อราคาอิงเม็ดพลาสติกตลาดโลกเนี่ยนะคะ พูดง่ายๆนะคะ คือว่าราคา LPG ตลาดโลก